สวัสดีตอนเยินๆครับผมสามวันแล้วครับเก็บไข่กันดีวกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก 15 16 17 18 19 20 21 2ส23 24 25 26 27 28ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ 31,32 33,34,35 36,37,38 39,40,41 42,43 44,45,46 47,48,49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 77 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 8 2 82, 83 84, 85, 86 87 88, 89 90, 91 โอเคครับผมวันนี้ได้9ก้าสิบเอ็ดฟองครับผมว market, ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้บายครับ